ข้อนี้นะครับ ข้อ 8 นะครับ เขาบอกว่า คอมพิวเตอร์นะครับมี memory เท่านี้นะครับ มี memory unit with 24 bit per word โอเคนะ มีคำนี้ คำนี้เป็นหลักนะครับ Instruction set consists of ประกอบไปด้วย 150 different มีคำสั่งต่างกัน 150 คำสั่ง นะครับ ชุดคำสั่งทั้งหมดนะครับ ทุกคำสั่งเนี่ย Operation code หรือว่าถ้าเราเคยเรียนมาเมื่อกี้ คำว่า operation code ก็คือ op code op code op code operation code คือ op code เดียวกันนะครับนี่ไงก็บอกไว้อยู่นะครับ and address path นะครับ คือคำสั่งจะประกอบด้วย op code แล้วก็ address เขาบอกว่ามี address แบบ one address each instruction is stored in the one word of memory และถ้าทุกๆคำสั่งจะเก็บไว้ใน1 word ใน memory ข้อนี้ ดูเหมือนยากนะครับ ดูเหมือนยากแต่ไม่ยาก ขอให้แปลโจทย์ตัวนี้ออก ก็จะทำ A B C D ได้ ประเด็นคือแปลโจทย์เนาะ แน่นอนครับโจทย์ผมไม่ได้แก้โจทย์อยู่แล้ว นะครับ เนื่องจากเป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่ว่าถ้าเวลาคุณไปเจอข้อสอบอื่นก็จะสไตล์นี่แหละ ครับ มันก็ต้องมีความเข้าใจบ้างนะครับ มันจะมีคำว่า op code แล้วก็มีคำว่า address ซึ่งเราคุ้นๆกับชุดคำสั่งของเราไหมว่าจะมี op code แล้วก็ address ในเนี้ยเขาบอกว่า ระบบเนี้ยเปิดมือเพลินเนี่ยระบบเนี้ยมันเหมือน Mary นะครับเครื่องมือมี op code แล้วก็ address ไม่เหมือนของเราของเราจะมี op code แล้วก็ source แล้วก็ destination ก็คือ address 1 กับ address 2ครับ ของเราจะยากกว่า อันนี้จะง่ายเพราะมี op code เดียวดังนั้น จากข้อมูลตรงที่เขาให้นะครับ เราก็ลองจินตนาการวาดรูปดูนะครับ Data นะครับ Data bus ใช้คำว่า data เขียนเป็น ใช้ตัวที่เขียนดีกว่า Data bus ก็คือในส่วนของ Data เนาะแต่ผมไม่อยากใช้คำว่า Data bus เพื่อให้ทุกคน กับ Address bus จริงๆใช้คำว่า address กับ data ก็จบแล้วนะครับ แต่ bus ก็คือเป็นเส้นๆเฉยๆจริงใช้ data กับ address ก็จบแล้ว แต่ว่าต้องการสื่อด้วยว่าไม่ได้หมายความว่าถึง data ธรรมดา แต่ให้เห็นว่าใน memory มันเก็บอย่างนี้ก็เลยให้มองนะครับ Data นะครับ Data เขาบอกว่าเนี่ยครับในส่วนของในการเขียนโปรแกรมในการเขียนโปรแกรมเราเรียนมาแล้วนะครับภาษา Assembly เราจะเห็นแล้วว่าชุดคำสั่งมันจะอยู่ในชุดคำสั่งมันจะอยู่ใน Data ส่วน Physical Address ก็คือเป็นตัวชี้ว่า Data นั้น เก็บข้อมูลอะไรนะครับเนี่ยครับเขาบอกว่า Memory นะครับ word หนึ่ง Data Bus ตัวเนี้ยเก็บ1 word Data ตัวนี้เก็บ1 word แปลว่า Data 1อันเนี่ยมีขนาด word เท่าไหร่ โจทย์เปิดโจทย์เขาบอกว่าเนี่ยครับ word หนึ่งก็คือ24ดังนั้น Data Bus ตัวนี้คือ24บิตเก็บได้24บิตนะครับส่วน address เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ address เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน ในนี้เขาไม่ได้บอกขนาด address ไม่ได้บอก แต่เดี๋ยวมันจะบอกเองนะครับก็คือต้องตีโจทย์ให้ออกปุ๊บ data เนี่ยไม่ใช่8ไม่ใช่16ไม่ใช่32ไม่เหมือนข้อที่ทำมา2ข้อแรกครับมันไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นจะต้องเป็น8 16 32 64ไม่จำเป็นครับเป็นเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่ระบบนั้นออกแบบในระบบนี้ออกแบบเป็นแบบ24บิตนะครับ per word 24 บิต per word ก็เห็นว่า data 1 คำสั่งนะครับก็ตามนี้แล้วเขาก็บอกว่าเห็นไหมครับall instruction ชุดคำสั่งจะเก็บไว้ในชุดคำสั่ง each instruction store in the one word of memory ก็แปลว่า1คำสั่งก็1บรรทัด1 1 1 word พอดีเป๊ะนะครับแต่ละคำสั่ง each นะครับ each ก็คือแต่ละคำสั่งเก็บไว้ใน1 word ใน memory ก็ชัดนะครับแล้วมีทั้งหมด150คำสั่งดังนั้นก็คือ opcode ในส่วนของ instruction เขาประกอบด้วย opcode คือตัวนี้เนาะ opcode ยกมาเนี่ย opcode 150คำสั่งส่วนที่เหลือนะครับหรือว่า address เนี่ยนะครับก็ที่เหลือเราคราวนี้โจทย์ข้อนี้มันให้ตีความว่า150 instruction เนี่ยนะครับ150คำสั่ง 150คำสั่งเนี่ยต้องใช้กี่บิตครับ ชุดคำสั่ง มีชุดคำสั่งอยู่แล้วก็มี150คำสั่งเหมือนกับ ตัว CPU-S ของเราครับมีคำสั่งกี่คำสั่ง ที่ผมว่าประมาณไม่เกิน32เนาะมันก็ต้องมีจำนวนบิตในการเก็บแต่อันนี้เขาออกแบบง่ายว่ามี opcode และก็ address opcode ด้านหน้าและก็ address ด้านหลัง ดังนั้นไอ้150เนี่ย2ยกกำลังอะไรได้150มีไหมครับ2ยกกำลังอะไรได้150ไม่มีตรงๆเนาะ ผมใช้เครื่องคิดเลขช่วยนะครับ แต่จริงๆผมไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขหรอกผมแค่เขียนเหมือนเมื่อกี้แหละครับ2ยกกำลัง0ยกกำลัง1ไล่ไปเรื่อยๆแต่ อันนี้เดี๋ยวผมใช้150ก่อน150 150ถ้าแปลงเป็นเลขฐาน2ก็ได้1 2ตามเลขตามนี้เนาะ ลองดูครับกี่บิต อันนี้150นะครับ พอเป็นเลขฐาน2ก็ใช้8บิตครับ8บิตก็ยังเหลืออีกนะ8บิตแล้วยังเหลือ แต่ว่าคำว่า150เนี่ยมันใช้1 0 0 1 0 1 0 0ตามนี้เนาะ ก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8โอเคนะครับให้เห็นภาพตัวนี้ว่าใช้8บิตก็โอเค2ยกกำลัง8ถ้า2ยกกำลัง8จริงมันก็ได้เท่าไหร่เอาถ้าเอาเต็มๆเลยนะครับถ้าเอาเต็มๆครับ7 6 5 4 3 2 1 0แล้วก็2ยกกำลังใช่ไหม อันนี้ภายใต้2ยกกำลังนะผมขี้เกียจเขียน ก็คือ1 2 4 8 16 2 6 4 128เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8ขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงครับ ว่า อ๋อได้สอนอยู่ครับ มีอะไรไหม กี่โมงนี่ โอ้ ก็ยังสอนไม่เสร็จเลยครับ ยังนิดๆก็ได้นะโอเคครับครับเดี๋ยวโทรกลับครับครับครับ อ่ะโอเคครับต่อนะครับ2ยกกำลัง8ก็คือ1 2 4ตัวที่1 2 4 8 16 3 2 6 4 128นะครับ อันนี้คือ จำนวนเลขแต่ละบิตเนาะจำนวนเลขแต่ละบิต จำนวนเลขแต่ละบิตเท่านั้น ขีดเอาเนาะขีดเอา แต่ว่าถ้าจำนวนที่มันได้จริงๆก็คือ เอาอันนี้มาบวกกันนะครับเอาอันนี้มาบวกกันก็คือ0ถึง256กันแหละนะครับ0ถึง156แน่นอนมันเกิน150แต่ว่าถ้าเอาแค่6บิตมันได้64บวก32บวกนี้มันจะได้127 0ถึง200 0ถึง127นะครับก็คือ128ค่านั่นแหละนะครับมันไม่พอดังนั้นก็เลยตัวนี้เป็น8บิตครับใช้8บิตมันจะเหลือก็ไม่เป็นไร ตัวนี้คือ8บิต ถ้าเรามาใส่ตัวนี้ opcode 8บิตแล้วเป็นแบบ one address ที่เหลือมันก็คือ address นะครับพูดนะที่เหลือคือ address ก็เท่าไหร่ครับอีกเท่าไหร่ครับ16ใช่ไหมครับ16บวก8ก็จะเป็น24พอดี ครับเพราะว่าเนื่องจากเขาบอกว่าคำสั่งหนึ่งนะครับ24บิต ครับพอเราได้2ตัวนี้มาแล้วเนี่ย ที่มาของ8และอันนี้คือที่เหลือเนาะ ก็เอา24ลบ8ก็เหลือ16แหละ ข้อนี้จะทำได้พอดีเป๊ะเพราะมันต้องเขียนรูปนี้ให้ได้ก่อน เพราะเอิญระบบนี้เป็นแบบ opcode เดียวแล้วก็มี address ซึ่งเราอาจจะเรียนตัว OS Sim CPU OS Simulator ของเราเป็นแบบ opcode แล้วก็มี address address หรือว่า source กับ destination address ครับ แล้วมี register เยอะของไอ้ตัวเนี้ยเพิ่นตัว simulator ตัวเนี้ย register มันไม่เยอะ มี register แค่ accumulator ตัวเดียวนะครับเวลาบอกว่าโหลด address ไหนก็คือเอาไปใส่ใน accumulator ตัวนั้นเลย ไม่ต้องระบุก็คือตัว AC มันก็เลยเป็นแบบนี้ เพราะเอิญ แต่ว่าทำทุกถ้าเราไปเจอข้อสอบแบบเนี้ยเราก็ให้จินตนาการว่ามันทำได้มันเป็นอย่างเงี้ยมันโดนระบุแบบ one address มันต้องเป็น accumulator อยู่แล้วครับเพราะว่าโหลดบอกว่าโหลด x มันก็รู้อยู่แล้วครับ x มันต้องเอาไปใส่ตัวใดตัวที่ มีอยู่ตัวเดียวอยู่แล้วเพราะถ้ามันไม่บอก destination ก็คือมันต้องแปลว่ามันรู้ destination อยู่แล้ว ครับอันนี้คือระบบที่เป็นแบบ one address ส่วนของเราเป็นระบบ two address แต่ส่วน processor แบบใหม่จะเป็นแบบ three address ต้องระบุ source 1 source 2แล้วก็ destination ครับ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรเป็นวิวัฒนาการหรือว่าเป็น แนวโน้มของ processor ปัจจุบัน มันจะเป็นแนวนั้นนะครับแต่ไม่เป็นไรเราเรียนย้อนไปก็สามารถตอบคำถาม สามารถทำแบบฝึกหัดได้เพราะว่าพวกนี้เป็น processor แบบดั้งเดิม มันจะง่ายคำว่าง่ายในที่นี้ง่ายในตอนนั้นแต่ปัจจุบันมันอาจจะ ไม่ค่อยมีคนใช้แล้วเพราะว่า มันยากในเขียน assembly มันยากในการเขียน assembly กว่านะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเราคุ้นกับ high level high level มันก็จะระบุอะไรได้เยอะ อันนี้มันระบุไม่ได้เยอะ แต่เราต้องเข้าใจ CPU เยอะคำสั่งมันน้อยครับพอได้ตามนี้มันเราสามารถตอบอันแรกได้ How many bit are need for the opcode เห็นไหมครับเนี่ย8เลยครับเนี่ยจำนวนบิตที่เราจำเป็นต้องใช้ใน opcode ก็อธิบายมาครับเนี่ยเนื่องจากว่าคำสั่งมี150คำสั่งปึ๊บตอบ8 How many bit are left จำนวนบิตทางด้านซ้ายของ address ก็เนี่ยครับเขียนแล้วก็10พูดถึง address part of instruction ต้องใช้เท่าไหร่ ก็แปลว่าถ้าเราได้คำตอบตัวนี้ก็คือตัวนี้ด้วย address bus ก็คือต้อง 16 เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวนี้มันอ้างข้อมูลได้แค่ 16 บิต ตัวนี้ก็ต้อง 16 บิตครับ เพราะมันสัมพันธ์กัน ถ้าเราเข้าใจกระบวนการแล้วมันสัมพันธ์กันครับ เพราะว่าเช่นอ้างไป address ที่เท่าไหร่ มันได้แค่ 16 บิต ดังนั้นในตัวนี้สูงสุดก็คือ 0 16 ตัว ส่วนตัว address สุดท้ายก็ 1 11 ตัวไอ้ตัวที 1 16 ตัว หรือก็คือเต็มที่คือถ้าแปลเป็นฐาน 16 ก็คือ F เต็มที่นะครับ เต็มที่เลยตอนนี้เต็มที่เลยก็คือ address เต็มที่ของมันนะครับ มัน16บิตก็ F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  address อันนี้เขียนเลขฐาน16นะที่เขียนเลขฐาน2เลขฐาน2มันส่วนอันตัวเลขแรกก็คือก็ A 0 0 0อันนี้เขียนเป็นเลขฐาน16นะครับ ไม่ใช่เลขฐาน2นะครับ ครับ แต่เขาไม่ได้ถามเขียนรูปไว้เฉยนะครับ How the maximum แปลเป็นไทยเนาะประมาณว่าโทษทีไม่ใช่หา what maximum allowable size for memory เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ ขนาดที่ memory มีได้เต็มที่ครับขนาด memory มีได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้รูปก็เขียนไว้แล้วเนาะเราผมเขียนไปแล้วขนาด memory มีได้เต็มที่ก็เนี่ยครับ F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  2ยกกำลัง16หรือว่า2ยกกำลัง16 2ยกกำลัง16 2ยกกำลัง16 2ยกกำลัง2ยกกำลัง16ถ้าเรา ถ้าจะให้ตอบเป็นตัวเลขก็ตามนั้น2ยกกำลัง16ไบต์ word 2ยกกำลัง16 word เขาถามขนาดของ memory เนาะไม่เกี่ยวกับ Data เนาะเขาถามขนาดของ memory ที่อนุญาตให้ใส่ได้เต็มที่นะครับของ memory what the maximum allowable size of for memory อันข้อ D what the largest unsigned binary number that can accommodation in one word อ่ะข้อ D ข้อ D นี่ก็ถามว่าจำนวน binary เลข binary ที่ใส่เข้าไปใน word ในหนึ่ง word ของเขาเนี่ย ก็คือ 24 บิตนะครับ 24 บิตใส่ค่าได้เท่าไหร่เป็น maximum ก็ถ้าใส่เนาะถ้าใส่เต็มที่นะครับ ถ้าเป็นตัวเลขก็1 2 3 4 5 4 5 20 4 6 24 ก็เท่านี้ครับ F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  6ตัวนะครับ ค่านะเขาบอกว่าถ้าเป็น unsigned binary number หรือว่าก็คือเลขหนึ่งทั้งหมด 24 ตัว เราก็แปลงแหละครับ2ยกกำลัง 24 ถ้าเขาจะให้ตอบเป็นเลขนะครับ ถ้าเขาจะให้ตอบเป็นเลข แต่ถ้าเราเขียนตอบเป็นเลข36ก็ค่านี้แหละ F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  ครับ แต่ถ้าแปลงเป็นเลขฐาน 10 ก็แปลงเอานะครับ2ยกกำลัง 24 2ยกกำลัง 24 ก็เหมือนเดิมเนาะ2ยกกำลัง4บวกกำลังคูณกับ2ยกกำลัง 20 ก็คืออะไร8เมกนะครับ8เมกแต่มันต้องแปลงเป็นเลขฐาน 10 ด้วย8เมก8ล้าน8ล้านเท่าไหร่ก็ผมคิดว่าเขาไม่ให้แปลงกลับไปหรอกมันยากครับ เพราะเราไม่ได้ใช้เครื่องเลขนะครับ แล้วก็ลบอย่าลืมลบหนึ่งค่ามันจะต้องลบหนึ่งด้วย2ยกกำลัง24ลบหนึ่งก็ได้ตอบนะครับ ประมาณ ส่วนข้อ C นะครับ What is the maximum allowable size ก็คือขนาดเต็มที่ของ memory นะครับ ที่เราจะอ้างถึงได้ก็คือ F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  หรือว่า2ยกกำลัง2ยกกำลัง16นะครับ2ยกกำลังลบหนึ่งครับ แล้วแต่เพื่อโจทย์เขาไม่ได้บอกว่าให้ตอบเป็นอะไรเนาะผมก็ตอบเป็น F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  นี่ก็ได้ หรือ2ยกกำลัง46ลบหนึ่งเพราะว่าค่าแรกเนาะกับค่านี้มันจะต่างกันจริงๆ แล้วถ้าเขาบอกตัว maximum เราต้องลบหนึ่งนะครับ 1เวลาตอบก็ตอบต้องลบ1 2ยกกำลัง6ลบ1ก็เหมือนเวลาเราไล่ตามนี่แหละครับ1 2 4 8 6 128เวลาบวกกันนะครับมันก็จะได้255ใช่ไหมครับ255แต่จริงๆมันคือ256ค่าคือมันมีศูนย์ด้วยเพราะระบบคอมพิวเตอร์ศูนย์มันคืออันตัวแรกเหมือนกันครับอันนี้2กำลัง16ก็คือค่า maximum แต่มันไม่ใช่2กำลัง16เนี่ยมันคือมันจะเกินไปอีก1บิตแต่อันนี้เราต้องลบ1ด้วยเพราะลบ1มันจะเป็น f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  เนี่ยครับเพราะว่าค่าแรกมันคือ0 0 0 0มันเลยต้องลบ1เพราะค่าแรกคือตัวนี้ แต่ถ้า2กำลัง6มันจะเป็น1 0 0 0 0โอเคนะครับอันนี้มันมีความแตกต่างกันนิดเดียวตรงนี้แหละนะครับ ก็ตอบตามนี้86 2กำลัง6ลบ1แล้วก็2กำลัง24ลบ1ครับข้อ8เฉลยเฉลยเฉลย ครับ ข้อ8อันนี้สังเกตว่าอันนี้ผิดนะครับ อันนี้ผิดส่วนไอ้ข้อนี้อันนี้ถูกอยู่แต่เขาถามว่า maximum อ่ะ ก็โดยอันนี้เขาถามว่า maximum size ก็คือจริงๆก็คือ16บิตเนาะ แต่อันนี้ผิดนะ รู้ได้ไงว่าผิด รู้ได้ไงว่าผิด เอาแล้วกันเป็นอันว่ารู้ ไปดูบทที่5ก็ได้ครับมันจะมีข้อถามเหมือนกันครับมันจะมีข้อถามเหมือนกัน ครับมันผิดอยู่แล้วแหละเพราะว่าตามที่บอกมันจะมีถามเหมือนกันอยู่ข้อที่ถามเหมือนกันครับ ให้ดู เอา กดไปเนี่ย กด6แป๊บนึง จำได้คุ้นๆแต่ว่าจำได้ไม่เป๊ะ ก็อยู่บท5ดูแป๊บ ข้อ18บท5นะครับ ข้อ18บท5โอเคไหมครับ คำถามเดียวกันเลยนะครับ150 difference ครับตอบนี่ครับ8นะครับตอบ8ตอบ16ตอบ2ยกกำลัง16แล้วก็ตอบ2กำลัง24นะครับที่มันแตกต่างคือตัวนี้นะครับตัวนี้ถูกนะครับข้อเมื่อกี้ที่เห็น2กำลัง16ลบ1ผิด เพราะเขาถามเรื่องของว่า Data ที่เก็บนะครับตัวนี้ถูก ให้เห็นว่าบทที่4เขาเฉลยผิดข้อหนึ่งข้อตรงนี้ส่วนข้อนี้ ที่ผมตอบลบ1ก็คือ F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  แต่ขึ้นอยู่กับเจตนาเขาว่า คำถามก็คือมากที่สุดเท่าไหร่ ถ้าไม่ลบ1ก็คือ2กำลัง16เมื่อกี้2กำลัง6ก็คือ32เมกก็คือนับ0ด้วย นะครับแต่ว่าถ้าตัว address มากที่สุดคือ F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  ก็คือใน address สูงสุด address สูงสุดก็คือต้อง32เมกลบ1อันนี้ขึ้นอยู่กับเจตนาคำถามมันเป็นเรื่องของภาษานะ what at the maximum allowable size ถ้าถามขนาดถ้าถามว่าเป็นขนาดมากที่สุด ก็คือ16นี่แหละแต่ว่าเขาให้เอามายกกำลังนะครับ มันก็จะเป็นขนาด แต่ถ้าถาม ตำแหน่ง address ที่สูงสุดคือ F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  ถ้าเป็น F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  มันก็คือต้องลบ1พูดง่ายๆอันนี้ต้องมันเป็นเรื่องของศัพท์นะครับเป็นเรื่องของศัพท์ถ้าแปลโจทย์ผิดก็จะตอบผิดไปนิดนึง เขาต้องการถามตัวสูงสุด หรือ จำนวน address ที่ได้สูงสุด มันแค่นั้นแหละนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าเขาดู นับทั้งทุกตัว นะครับ ไม่ได้นับเฉพาะตัวสูงสุดว่าเป็นค่าเท่าไหร่